สวัสดีครับอยู่กับเราสองคนในรายการ
สวัสดีค่ะ กินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่
กินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่ครับร้านไหนที่ว่าดีร้านไหนที่ว่าอร่อยเมนูที่ไหนปังแอปไหนมีโปรโมชั่นอะไร เราสองคนจะพามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ และแน่นอนยังคงอยู่กับเป๊ปซี่เหมือนเดิม
อ่ะเอาแบบ
เกือบติดคอนะเมื่อกี้หอยแครงค่ะหอยแครงหอยแครงสดๆมาแล้วจ้ะแม่จ๋า
โอ๊ยถามว่า มันหอมมัน มันดีมากแม่
ขอน้ำมนต์หน่อยค่ะ
ค่ะ
ยอด เรามาถ่ายรายการแค่นี้ทำไมต้องแต่งตัวเต็มขนาดนี้ทำตัวอย่างกับไปเที่ยวทะเล
เอาจริงไหมแม่ ก็คือโดนทีมงานเขาหลอกว่าจะพาไปถ่ายที่ทะเล ก็คือเตรียมตัวมาจัดเต็ม เตรียมฮุลลาฮุลลาระบำหน้าท้องมาแล้วจะดูไหม
หนึ่งสองสามฮูลาฮูลาไปไปลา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 ไปทะเล ไม่เป็นไร เพราะวันนี้พี่อ่องจะยกทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะนี้จ้า
อือหือ โอ้ my god
ตอนนี้เนี่ยเป๊ปซี่นะครับเขามีกิจกรรมลุ้นรับโต๊ะเจริญอาหารกับเป๊ปซี่นะ เพียงสั่งอาหารจาก Grab Food แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดเป๊ปซี่ฟู้ดเป๊ปซี่ฟู้
ฟู ด ฟู ด
ดได้รับส่วนลดอาหารทันที 40 บาทนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับโต๊ะเจริญอาหารแบบเดียวกับที่วันนี้เราจะมารีวิวให้ได้ดูกัน
God
ส่งฟรีๆจากทางเป๊ปซี่จ้ะ
เยอะมาก
และสิทธิพิเศษบอกเลยอีกเพียบเลยนะครับเข้าไปติดตามได้ในคาชั่นเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดไว้ให้หมดเลยจ้า
โอ้ my god Caption เอียด ยิ่งสั่งยิ่งคุ้มครั้งนึงนะได้ส่วนลด
จ้า
ได้โค้ดแถมลุ้นกินฟรีทั้งโต๊ะแบบนี้ไปอีกไม่สั่งไม่ได้แล้วจริงๆ
จ้า
ค่ะ
สั่งเลย
สั่งเดี๋ยวนี้ค่ะ
สั่งเลย อาหารมาถึงแล้วจ้าปลากระพงทอดน้ำปลาจ้าเนื้อแน่นใสใหญ่มากอุ้ยมีปูมาให้ด้วยอ่ะกินปูด้วยค่ะปูนางก็ลดแล้วน้ำจิ้มดูสิโอ้โหเด็ดดวงมากๆเลย
โอ้โห my god อืม โอ้ย โอ้ ย
ต่อไปจ้ะจากร้านสมศักดิ์ปูออก็ต้องกุ้งอบวุ้นเส้นไงดูกุ้งสิ กุ้งสดๆเนื้อแน่นวุ้นเส้นเหนียวนุ่ม
อุ้ย ร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดค่ะ ไข่นะมันแน่น มันเด้ง มันหนึบไข่เน้นๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ
ร้านซีฟู้ดกุ้งย่างทะเลเผาเขาส่งหอยแครงจ้ะ เด็ดสุดคือน้ำจิ้มโถเปรี้ยวเผ็ดครบรส
พิซซ่าซีฟู้ด extreme แม่ ยกทะเลมาไว้ในถาดเดียว บอกเลยว่าหน้าแน่นแป้งหนานุ่ม มาแล้วค่ะ น่ากินมาก ๆ อาหารทะเลมาเต็มขนาดนี้นะคะ เราก็จะต้องเพิ่มความเจริญอาหารกับเป๊ปซี่
เอาล่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มกินกันเลย
เอา
ไม่ขอให้กินอะไรอย่างสบายใจกันเลย
กติกาวันนี้ก็คือให้ทั้งสองคนแข่งกันรีวิวเมนูจากโต๊ะเจริญอาหาร 2 เมนูค่ะ เมนูละ 30 วินาที พูดให้แซ่บซ่าและยั่วที่สุดจะเล่นเยอะลายใหญ่แค่ไหน ก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องรีวิวคู่กับเป๊ปซี่ด้วยนะ
อ๋องจะเริ่มที่เมนูที่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันสดมากเลยอ่ะ นี่คือเมนูหมึกไข่นึ่งมะนาวอุ้ยแค่ชื่อก็เปรี้ยวแล้ววะมันมีความแซ่บนะ
อุ้ย
แล้วมันก็มีความสดนะ แล้วก็มีความหวานเจือ มีความเปรี้ยวของนึ่งมะนาว อยากจะอร่อยมากขึ้น ต้องทานคู่กับแป๊บ
สี
เชิญ่ค่ะ
เออ
และนี่ค่ะ เมนูที่มีชื่อว่า ปูนึ่ง ปูหมึก กุ้งปูหมึกกุ้งปูหมึกกุ้งลำบึกไปก็เท่านั้นกันอ้าปูมีรสแบบหวานมากแล้วเนื้อคือแน่นแต่นุ่มยายปู เธอคิดว่าเธอสดมากนะใช่ไหมถ้าสดแบบนี้มันก็ต้องมาสยบแค่ปากฉันนี่แหละ
อ่ะอ่ะแบบ
เกือบติดคอนะเมื่อกี้รส
ดิฉันขอเลือกเป็นเมนูนี้ค่ะ หอยแครงฉ่ำมาก
หอยแครงค่ะหอยแครงหอยแครงสดๆมาแล้วจ้ะแม่จ๋า
เลือดหอยมันแบบฉ่ำอยู่ในปากพอมันมาเจอซีฟู้ดแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มคือ เลิศ
ที่สุดเนาะ
ที่สุดนี่อย่าอันนี้ ต่อด้วยนี่ค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาจ้ะนั่งก็ยากลุกก็ยากจะลุกอีก
เห็นใจคนตัดมากเขาตัดไม่ได้ถูกแล้วเนี่ยโอ
โอ้ยเธอ้
ยเสียงกรอบนี่ชิ้นใหญ่มากแล้วนั่งกรอบมากเลยอะน้ำปลา
อุ้ยมันกรอบมากเออ Oh my god น้ำปลาที่นางให้มาแบบนี้ มันหอม มันเลิศมันอ้ามันดีมากแม่
ขอน้ำมนต์หน่อยค่ะ
พิซซ่า
อยากกินน่ะ
ซีฟู้ด extreme น้ำแน่นมากมากแป้งหนานุ่ม อร่อยมาก
เลิศมาก ผลโหวตจากคนไทยทั้งประเทศ แต่นับเฉพาะอยู่ที่นี่นะคะ เยอะมาก
ยอดธิดาค่ะ
และผู้ชนะวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยดีเจอ๋องค่ะ
มันพิเศษ มีอะไรอะมาม
เป็นโฟมว่ายน้ำ
อาตีขาหนึ่ง
ก็คือเป็นหมวกว่ายน้ำ ก็มีแว่นตาว่ายน้ำ อุ๊ย ฉันมีแล้
โอ้ย
วเราก็มีนี่ด้วยจ้ะ ที่ใส่ซองกันน้ำ วันนี้สนุกสนานมาก ๆ เลยนะจ๊ะ ต้องขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับ ที่ยกทัพทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะให้เราได้เจริญอาหารกันขนาดนี้ รีบหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กดสั่ง Grab กันได้เลยนะ สั่งแล้วมานั่งลุ้นโต๊ะเจริญอาหารสวย ๆ แบบที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่
เรามีกิจกรรมกันแบบนี้ถึง
เลิศ
4 สัปดาห์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ Facebook Pepsi ไทยกันได้นะจ๊ะ เจอกันใหม่ EP หน้า เราสองคนจะชวนกินอร่อยกันร้านไหน บอกเลยว่าห้ามพลาด
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยนะคะ แล้ว EP หน้าจะกินอะไรก็พบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับรายการกินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่
บ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ